สวัสดีครับ หลังจากพวกเขาทำการเปิดตัวเดแคลน ไรซ์เสร็จแล้ว ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมรองแชมป์ในปีที่ผ่านมาน่าจะพร้อมลุยศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงอย่างเต็ม 100% โดยในวันนี้เราจะมาลองคาดการณ์ทัพ 11 นักเตะตัวจริงของอาร์เซนอลในฤดูกาล 2023-2024 ซึ่งจะมาในระบบ 4-3-3 ที่มิเกล อาร์เตต้านั้นใช้งานมาโดยตลอด ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก 54 มีครบทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน ที่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเอาใจสายกีฬาโบนัส 5% ทุกยอดฝาก สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก 54 โดยเรามาเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูได้แก่ อารอน แรมสเดล ผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษวัย 25 ปี โดยสำหรับอารอน แรมสเดล เขายืนเฝ้าเสาพิทักษ์เกมรับให้กับอาร์เซนอลมาเป็นระยะเวลา 2 ฤดูกาลเต็มแล้ว ซึ่งโดยฝีมือในการเซฟและฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาของเขา มันน่าจะทำให้แรมเดลนั้นยืนเฝ้าเสาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของอาร์เซนอลไปอีกหลายฤดูกาลอย่างแน่นอน ต่อมาในตำแหน่งแบ็คขวาได้แก่ เบนไวท์ แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษวัย 25 ปี โดยสำหรับเบนไวท์หลังจากที่อาร์เตต้านั้นขยับเข้ามายืนประจำการเป็นแบ็คขวา ฟอร์มของไวท์นั้นก็ดีวันดีคืน จนกลายเป็นหนึ่งในแบ็คขวาตัวท็อปของศึกพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาเบนไวท์นั้นลงสนามให้กับอาร์เซนอลไปทั้งหมด 46 นัด ทำไปได้ 2 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ ในตำแหน่งแบ็คซ้ายได้แก่ โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก แบ็คซ้ายทีมชาติยูเครนวัย 26 ปี โดยในรายของซินเชนโกในฤดูกาลที่ผ่านมา หลังจากที่อาร์เซนอลนั้นกระชากตัวเขามาร่วมทัพ ซินเชนโกก็กลายมาเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักของทีมที่ช่วยให้อาร์เซนอลโชว์ผลงานได้อย่างร้อนแรงจนรับเป็นจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอยู่หลายสัปดาห์ แต่ทว่าเขาดันมาโชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บหนัก จึงไม่ได้ลงสนามให้กับอาร์เซนอลได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ส่วนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก2คน คนแรกได้แก่ วิลเลียม ซาลิบา เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสวัย 22 ปี โดยสำหรับวิลเลียม ซาลิบา ในฤดูกาลที่ผ่านมาถือได้ว่าเป็นปีแจ้งเกิดของเขาอย่างเต็มตัว หลังจากที่ซาลิบานั้นโชว์ผลงานพิทักษ์เกมรับได้อย่างยอดเยี่ยม จนพาอาร์เซนอลจบในอันดับที่ 2 ของศึกพรีเมียร์ลีก พร้อมกับการก้าวขึ้นไปติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ เซนเตอร์แบ็กคนที่ 2 ได้แก่ กาเบรียล มากันเยส เซนเตอร์แบ็กชาวบราซิลวัย 25 ปี ซึ่งในรายของกาเบรียล มากันเยสเขานั้นจับคู่กับซาลิบาได้อย่างลงตัว จนทำให้เกมรับของอาร์เซนอลนั้นแข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆในศึกพรีเมียร์ลีก ซึ่งจากการลงสนามทั้งหมด 48 นัด กาเบรียล มากันเยสนั้นเติมขึ้นมาทำประตูได้ถึง 3 ลูก ต่อมาในตำแหน่งแผงกองกลาง 3 คน คนแรกได้แก่ เดแคลน ไรซ์ มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติอังกฤษวัย 24 ปี โดยสำหรับเดแคลน ไรซ์ อาร์เซนอลนั้นตกลงคว้าตัวเขามาร่วมทัพได้แล้วด้วยค่าตัว 105 ล้านปอนด์ ซึ่งมันเป็นสถิติค่าตัวที่สูงที่สุดของสโมสรอาร์เซนอล กองกลางคนที่ 2 ได้แก่ มาร์ติน โอเดการ์ด มิดฟิลด์ทีมชาตินอร์เวย์วัย 24 ปี ซึ่งมาร์ติน โอเดการ์ดนี่คือกัปตันทีมของอาร์เซนอลพลังหนุ่มในชุดนี้ ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาโอเดการ์ดนั้นโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการลงสนามไปทั้งหมด 45 นัด ซัดไปมากถึง 15 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ และในฤดูกาลหน้าที่กำลังจะมาถึงเชื่อว่าโอเดการ์ดนั้นพร้อมแล้วที่จะนำทัพปืนใหญ่และล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ส่วนกองกลางคนที่ 3 ได้แก่ ไค ฮาแวร์ตซ์ แนวรุกทีมชาติเยอรมันวัย 24 ปี โดยสำหรับไค ฮาแวร์ตซ์เขานั้นย้ายจากเชลซีมาร่วมทัพอาร์เซนอลด้วยค่าตัว 65 ล้านปอนด์ และเชื่อว่าอาร์เตต้านั้นจะวางหมากให้เขาเป็นหนึ่งในสามประสานแดนกลางของอาร์เซนอลพลังหนุ่มในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน ซึ่งโดยฝีเท้าระดับฮาแวร์ตซ์เชื่อว่าเขาจะยกระดับแผงกองกลางของทัพปืนใหญ่ได้เป็นอย่างดี ส่วนในตำแหน่งแนวรุกทางฝั่งซ้ายได้แก่ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ ปีกทีมชาติบราซิลวัย 22 ปี โดยกาเบรียล มาร์ติเนลลี่เขาคือหนึ่งในแนวรุกดาวรุ่งที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งจากการลงสนามให้กับอาร์เซนอลทั้งหมด 46 นัด มาร์ติเนลลี่นั้นซัดไปถึง 15 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ และในฤดูกาลหน้าที่จะมาถึง เชื่อว่าฝีเท้าของเขานั้นจะพัฒนาขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ต่อมาในตำแหน่งแนวรุกทางฝั่งขวาได้แก่ บูกาโย ซากา ปีกทีมชาติอังกฤษวัย 21 ปี โดยในรายของบูกาโย ซากาแม้จะมีอายุเพียงแค่ 21 ปี แต่เขากลายเป็นแนวรุกระดับท็อปของศึกพรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัวแล้ว แถมเป็นแนวรุกตัวหลักของทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่อีกด้วย และยังถูกประเมินค่าตัวเอาไว้สูงถึง 120 ล้านยูโร ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมา ซากานั้นลงสนามให้กับอาร์เซนอลไปทั้งหมด 48 นัด ซัดไปได้ถึง 15 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์ และในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าได้แก่ กาเบรียล เชซุส กองหน้าทีมชาติบราซิลวัย 26 ปี โดยหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ในฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลนั้นพลาดการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปอย่างน่าเสียดายมันก็เกิดมาจากการขาดหายไปของกาเบรียล เชซุสที่ได้รับอาการบาดเจ็บหนัก ซึ่งในฤดูกาลที่แล้วจากการลงสนาม 33 นัด เชซุสนั้นซัดให้กับอาร์เซนอลไป 11 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ ซึ่งในฤดูกาลหน้าที่กำลังจะมาถึง ถ้าเกิดว่ากาเบรียล เชซุสได้ลงเล่นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลนั้นน่าจะไล่ล่าแชมป์ได้อย่างเมามันเลยทีเดียว